วันนี้เราพามาชมบ้านจากแบรนด์ Dreamland Property ที่โครงการรติรมย์ ฟิฟท์ ราชพฤกษ์ปิ่นเกล้าครับ โดยเป็นบ้านเดี่ยวหลังมุมในไซส์ที่พอดีสำหรับการอยู่อาศัยแบบครอบครัวที่มีความเป็นส่วนตัวด้วย พอมาอยู่ตรงนี้รู้สึกได้เลยครับว่าบ้านหลังนี้ให้บรรยากาศที่เป็นแบบนั้น ส่วนฟังก์ชันต่างๆจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปชมครับ บ้านแปลงมุมคืออะไรที่มักจะขายหมดก่อนสำหรับโครงการบ้านทุกที่เลยครับ โดยที่ตั้งแล้วก็บรรยากาศที่พิเศษ แล้วก็ความโปร่งกว่าหลังอื่นๆ หลังนี้ก็เช่นกัน โดยมาในฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ เนื้อที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดเจ็ด ตารางเมตร จอดรถได้ สอง คันแบบในร่ม ซึ่งใช้เป็นพื้นทรายล้างด้วยครับ มุมสวนที่นี่อยู่ฝั่งที่เป็นหลังมุมของบ้าน แล้วก็ยังมีพื้นที่กว้างด้วยครับ จะจัดสวนเพิ่มมุมนั่งเล่นเพิ่มเติมก็ได้ ซึ่งอากาศโซนนี้ก็จะถ่ายเทได้ดีมากๆ จัดสรรการใช้งานตามไลฟ์สไตล์ได้เลยครับ เข้ามาในตัวบ้านจะเจอห้องโถงก่อนครับ เป็นพื้นที่ไว้จัดเป็น living และจากหน้าต่างบานใหญ่ทำให้สามารถพักผ่อนในบ้าน แต่ก็ยังสามารถ take view สวนข้างบ้านได้อยู่ และมุมในสุดก็ยังมีพื้นที่ไว้จัดเป็นมุมทานข้าวได้ด้วยครับ ห้องครัวที่นี่ได้ขนาดกว้างเลยครับ บวกกับมีเคาน์เตอร์ครัวมาให้แล้ว สามารถทำครัวหนักๆได้ แล้วก็ภายในยังเหลือพื้นที่ไว้ตั้งตู้เย็นอีกด้วย ส่วนหลังบ้านจะเป็นพื้นที่ซักล้าง โดยส่วนนี้ทำเป็นพื้นคอนกรีตไว้ให้ แล้วก็มีหลังคามาให้แล้ว สามารถตั้งเครื่องซักผ้าไว้ที่หลังบ้านได้เลย และใกล้ๆห้องครัวก็จะมีห้องน้ำ โดยติดตั้ง shower มาให้แล้ว ส่วนสุขภัณฑ์ทุกชิ้นภายในห้องน้ำจะมีการจัดวางที่ดูเป็นสัดส่วนมากครับ ชั้น สอง จะใช้เป็นพื้นลามิเนตปูให้ทั้งฟลอร์เลยครับ เหมาะกับการที่เป็นโซนพักผ่อน และชั้นนี้มีทั้งหมด สาม ห้องนอน โดย master bedroom จะใหญ่ที่สุด และมาพร้อมห้องน้ำในตัว แต่สิ่งที่ทำให้ทั้ง สาม ห้องนี้เหมือนกัน และให้ feeling ในการพักผ่อนที่ดีก็คือ ได้หน้าต่างไซส์ใหญ่ทุกห้องเลยครับ สามารถเปิดรับแสงธรรมชาติหรือรับลมให้ชั้นนี้มี airflow ที่ดีได้ และชั้นนี้ก็มีห้องน้ำตรงโถงทางเดินด้วยครับ จุดเด่นของโครงการอีกอย่างหนึ่งก็คือถนนในโครงการกว้างมาก ต่อให้เป็นซอยย่อยก็ยังกว้างอยู่ดี แถมบรรยากาศภายในก็สงบ โครงการรติรมย์ ฟิฟท์ ราชพฤกษ์ปิ่นเกล้านี้ ตั้งอยู่ในโซนที่ใกล้ฝั่งราชพฤกษ์มากครับ แต่ก็สามารถเข้ามาได้ทั้ง สาม ทางเลย หนึ่ง คือถ้าคุณมาจากเส้นราชพฤกษ์ขับเลยเดอะคริสตัล เอส บี มาประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ เมตร และเลี้ยวซ้ายเข้าซอยมาอีกเพียง หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร ก็จะถึงหน้าโครงการแล้วหรือจากวงเวียนราชพฤกษ์มาทางถนนนครอินทร์อีกประมาณ สองจุดหนึ่ง กิโลเมตร เข้ามาประมาณ สามจุดหก กิโลเมตร ก็จะถึงหน้าโครงการ หรือถ้าคุณมาจากถนนกาญจนาภิเษกเข้าซอยโรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรีมาเพียง ห้า กิโลเมตร ก็ถึงเช่นกัน ถือว่าเชื่อมต่อถนนสายหลักในย่านนี้ได้หมดเลยครับ และที่นี่ก็ยังใกล้กับทางด่วนศรีรัชด้วย ส่วนห้างใกล้ๆก็จะมี Central Westville เดอะคริสตัล เอส บี โฮมโปร และ เดอะวอล์ค เป็นบ้านเดี่ยวที่ครบเครื่องมากๆครับ ทั้งการที่เป็นหลังมุม ตัวบ้านใหญ่ โครงการสงบ ทำเลก็ยังสงบ ใกล้ห้างดังมากมาย และเชื่อมต่อการเดินทางได้ดีมากๆ ซึ่งบ้านหลังนี้ขายอยู่ในเรทราคา หก ล้านต้นๆเท่านั้น หากสนใจสามารถติดต่อ Bangkok Asset มาได้ทุกช่องทางครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ